สาวๆที่กำลังมีปัญหาผู้ชายไม่ตอบแชทดองแชทแล้วทำยังไงเขาถึงจะแชทมาหาเรามากขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้นนะครับคุณต้องใช้ 3 จิตวิทยานี้ครับข้อแรกนะครับคุยในเรื่องที่เป็นจุดสนใจร่วมกันครับหลายๆคนเนี่ยมักจะแนะนำว่าก็คุยในเรื่องที่ผู้ชายสนใจสิไหนเขาสนใจอะไรก็ไปคุยแต่ผมบอกว่าถ้าคุณไม่ได้อินกับเรื่องเหล่านั้นมันจะทำให้การคุยของคุณเนี่ยไม่เป็นธรรมชาติครับสุดท้ายมันก็ไม่ flow ไม่ไหลลื่นไม่ smooth แต่การคุยในเรื่องที่จุดสนใจร่วมกันจริงๆเนี่ยมันทำให้คุณคุยได้อย่างไหลลื่นเพราะคุณเองก็ชอบเรื่องนั้นถูกปะล่ะสมมติเขาก็เป็นคนชอบเข้าครัวคุณก็ชอบนะครับคุณก็บอกเฮ้ยเคยทำเมนูนี้ยังเคยทำอันนี้หรือยังเห็นไหมมันก็จะ flow แล้วก็จะง่ายแหละครับข้อ2นะครับโพสต์เรื่องราวชีวิตอย่างมีเสน่ห์ครับเวลาคุณใช้โซเชียลมีเดียเวลาที่ผมอยากทักสาวคนหนึ่งเนี่ยผมอยากจะทักก็ต่อเมื่อเขามี story เรื่องราวเขามีชีวิตเขาดูใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานและน่าค้นหาอยากรู้ว่าเขาจะทำกิจกรรมอะไรเฮ้ยเขาไปกินร้านนี้พอเห็นเรื่องราวชีวิตที่มันน่าสนใจปุ๊บมันจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์เพราะว่ามีอีกหลายมิติของชีวิตที่น่าค้นหาครับคือจริงๆคนเราเนี่ยนะจะทักกันอ่ะมันจะแชทมันจะ DM ไปหาก็ต่อเมื่อมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจถูกปะล่ะหรือคุณอาจจะใช้เทคนิคนี้ในทางกลับกันก็ได้นะถ้าผู้ชายเขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรของเขาเนี่ยอย่างเช่นหนังที่เขาดูหรืออะไรคุณก็ทักกลับไปเลยเรื่องนี้เราก็ดูแล้วเหมือนกันมันเจ๋งจริงเธอจำตอนนั้นได้ไหมเราประทับใจฉากที่ตัวละครนี้พูดเรื่องนี้มาก็ทำให้เกิดบทสนทนาและทำให้เกิดการโต้ตอบทางแชทแล้วมันก็จะเกิดความสนิทสนมผูกพันขึ้นได้ถ้าเกิดใครอยากจะได้เป็นเซียนเลยกับเรื่องแชทเลยนะผมแนะนำนะครับให้ไปเรียนคอร์ส Master of Chat ครับแชทอย่างฉลาดไม่พลาดชายในฝันคอร์สนี้จะทำให้เขาเสพติดการแชทกับคุณแบบไม่วางมือถือเลยแหละครับและข้อ3นะครับสร้างความเย้ายวนความเซ็กซี่ในการคุยให้เกิดขึ้นผู้ชายเนี่ยเวลาที่เจอผู้หญิงที่มี feminine นะและมีจริตแห่งความ seduction เนี่ยเขาจะรู้สึกคนนี้น่าสนใจขึ้นแบบอย่างมากมันเป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณทางเพศครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณง่ายนะเพียงแต่ว่ามันเป็นการเย้ายวนนิดๆทำให้เขาเนี่ยเสพติดแล้วก็อยากได้คุณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณครับใครอยากเป็น master นะครับเซียนเรื่องแชทก็อย่าลืมนะครับไปเรียนคอร์สนี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะ